ครับ อันนี้เป็นหัวข้อการบรรยาย FRP ในการออกแบบตัว Flat Slab นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Flat Slab ที่มี Drop Panel นะครับ ลักษณะการออกแบบพื้น Flat Slab ด้วยตัว GFRP นะครับ ก็ดูคุณสมบัติแรกนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างก็คือ สมมุติว่าเราใช้โครงสร้างของ Flat Slab นะครับ ตัว span grid ของเข็มเท่ากับ สองจุดเจ็ดศูนย์ เมตรคูณ สองจุดเจ็ดศูนย์ เมตรนะครับ แล้วก็ตัว drop panel กว้าง หนึ่ง เมตรคูณ หนึ่ง เมตรนะครับ drop panel ลึกประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ แล้วก็ความหนาของพื้นใช้ ยี่สิบห้า นะครับ รับรับรับตัวไอ้ live load ที่ สองจุดห้า ตันต่อตารางเมตรนะครับ ครับผม ก็ตัวนี้คุณสมบัติคอนกรีตก่อนนะครับคอนกรีตใช้ สองร้อยแปดสิบ เมกะปาสคาลนะครับ หรือว่า สองร้อยแปดสิบ เค ซี นะครับ เป็น cylinder นะครับ cylinder ครับผม แล้วก็ตัวเบลต้าหนึ่งนะครับ ของคอนกรีต strength ยี่สิบแปด เมกะปาสคาลก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะฮะ ตัวค่า อี ซี ก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ เมกะปาสคาลนะครับ ส่วน เอ็ม ยู ตัวหาค่า เอ็ม ยู นะครับ เราก็ทำการใส่ตัว dead load นะฮะ ก็คือ หนึ่งจุดสอง dead load บวก หนึ่งจุดหก live load นะครับ อันนี้เราคำนวณตามของ เอ ซี ไอ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของวสท เราอาจจะใช้เป็น หนึ่งจุดสี่ dead load บวก หนึ่งจุดเจ็ด live load หรือ หนึ่งจุดสี่ dead load บวก สองจุดศูนย์ live load ได้นะครับ ก็อาจจะเลือกเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้ครับ แต่ว่าในที่นี้ผมขอใช้เป็น หนึ่งจุดสอง dead load บวก หนึ่งจุดหก live load นะครับ ทีนี้เราได้ค่า เอ็ม ยู นะครับ แทนค่าเข้าไปออกมาได้ เอ็ม ยู สี่สิบหก กิโลนิวตันต่อเมตรนะครับ แล้วก็ต่อไปดูคุณสมบัติของ FRP นะครับ ตัวนี้เป็น GFRP ก็คือ Glass นะครับ Fiber Reinforced Polymer ก็ FFU หน่วยแรงดึงสูงสุด อันนี้จากโรงงานนะฮะ สมมุติเราเลือกใช้หน้าตัดตัวนี้เราใช้ประมาณ diameter สิบสอง มิลแล้วกันนะครับ ค่าแรงดึงก็อยู่ประมาณสัก แปดร้อยถึงเก้าร้อย เมกะปาสคาลนะครับ ในที่นี้ผมใช้ที่ แปดร้อย แล้วก็ค่า อี เอฟ นะครับ อี เอฟ Modulus of Elastic นี่ใช้ ห้าหมื่น นะครับ ก็แล้วแต่ผู้ผลิตนะครับ ว่าจะอยู่ค่า E ประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าตามมาตรฐานทั่วไปก็จะมีตั้งแต่ สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น อย่างเงี้ยนะครับ หรืออาจจะมี เจ็ดแปดหมื่น ก็ได้นะครับ สำหรับตัว FRP นะครับ ทีนี้ตัวอีกอันหนึ่งก็คือตัวค่า epsilon นะครับ ซี ยู นะครับ ก็ใช้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ส่วน FFU ก็คือค่า FFU star คูณกับ ซี อี ซี อี ตัวนี้เราเป็นพื้นภายในมีร่มคุมนะครับ ผมก็ขออนุญาตใช้ที่ ศูนย์จุดแปด ก็เอามาคูณกับ แปดร้อย นะครับ ก็ได้ FFU ออกมาที่ หกร้อยสี่สิบ เมกะปาสคาลนะครับ แล้วตัว column strip นะครับ โมเมนต์ ทีนี้เรามาหาต่อนะครับ Flat Slab ก็จะมีตัว column strip กับ middle strip นะครับ ทีนี้ตัวนี้เราดีไซน์ได้ทั้งสอง สองกรณีนะครับ ในการอันอันแรกก็คือเราดีไซน์แบบ concrete crushing นะครับ เหมือนเดิมนะครับ concrete crushing แล้วก็ดีไซน์แบบที่สองก็คือ FRP rupture นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น phi ถ้า FRP rupture phi ก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว concrete crushing ค่า phi ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ก็ในในในตัวอย่างนี้ผมใช้กรณีสองก็คือ FRP rupture นะครับ ก็สมมุติเราใช้หน้าตัด FRP เท่ากับ สิบสอง มิลนะครับ ระยะแอดประมาณ สิบสอง เซนครึ่งนะครับ แล้วก็ผมใช้ control ทั้งโมเมนต์บวกและโมเมนต์ลบเลยนะครับ ทีนี้ถ้าโมเมนต์บวกมากสุดนะครับ ผมก็ดูละตัว column strip บริเวณ column strip ประมาณ โมเมนต์ลบนะฮะโทษทีที่คอลัมน์ stiff ประมาณ ยี่สิบหก นะฮะ อยู่ที่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก เราก็นำค่านี้มาใช้คำนวณนะครับ ต่อไปเราลองตรวจสอบ rho ก่อนนะครับ เมื่อเราใช้ GFRP สิบสอง มิล at เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ดูค่า rho ก็คือ เอ เอฟ นะครับ ก็ได้ เอ เอฟ ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด หารด้วยพัน หารด้วยค่า D นะฮะ D ก็คือ F สิบ F นะครับ สองร้อยสิบเก้า ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ค่า rho F ต่อไป rho เอฟ บี rho เอฟ บี ก็มีสูตร ศูนย์จุดแปดห้า เบลต้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี พาหารด้วย เอฟ เอฟ ยู คูณกับ อี เอฟ epsilon ซี ยู นะครับ หารด้วย อี เอฟ epsilon ซี ยู บวกด้วย เอฟ เอฟ ยู นะครับ ก็คำนวณออกมาแทนค่าเข้าไปได้ rho F ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก ก็ rho F น้อยกว่า rho เอฟ บี นะฮะ ก็เข้าข่ายของ tension control นะฮะ ก็คือค่า phi เท่ากับ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ ก็คำนวณหาค่า เอ็ม เอ็น นะครับ จาก เอ เอฟ สูตรนี้เลยครับตาม เอ ซี ไอ พอคำนวณ เอ็ม เอ็น ออกมานะครับ โดยเรากำหนดค่า D อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็แทนค่านะครับในชีตต่อไป ค่าของ A เอ เอฟ ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด นะครับ แทนดูดูดูเราแทนในสูตรนี้นะครับ แล้วก็ เอฟ เอฟ ยู ก็ หกร้อยสี่สิบ นะครับ ค่า D สอง สองร้อยสิบเก้า นะครับ ส่วนตัวเบลต้าหนึ่งตัวนี้นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดแปดห้า ส่วน ซี บี นะครับ ซี บี ก็คือได้ สี่สิบสอง เมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ ซี บี แต่ว่าในนี้น่าจะเขียนผิดนะครับ อ่าอยู่อยู่ตรงนี้ครับ ขอโทษที อันนี้คือ ซี บี นะครับ เราคำนวณจาก epsilon ซี ยู หารด้วย epsilon ซี ยู บวก epsilon เอฟ ยู นะครับ ในวงเล็บแล้วก็คูณด้วยค่า D effective depth นะครับ ได้ สี่สิบสอง ได้ค่า ซี บี ก็เอามาแทนค่าในสมการนี้ เหมือนอย่างเช่นหน้านี้นะครับ โอเค นี่นะครับ ค่า ซี บี แทนค่าไปได้ หนึ่งร้อยสี่สิบคูณสิบยกกำลังหกนิวตันมิลลิเมตร ก็ทำเป็นกิโลนิวตันเมตร ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ทีนี้ตัว free เอ็ม เอ็น ต้องมากกว่า หรือเท่ากับ เอ็ม ยู นะครับ ก็คือโมเมนต์ประลัยที่เกิดขึ้นนะครับ ค่าโมเมนต์ต้านทานต้องมากกว่าเสมอ เพราะฉะนั้นฟรีก็ใช้ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ แทนค่าคูณกับตัวนี้นะครับ เอฟ เอฟ ยู ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ่อตัว เอ็ม เอ็น ขอโทษครับ เอ็ม เอ็น เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็จะได้มากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบหก กิโลนิวตันเมตรนะครับ อ่าก็คือได้ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบคูณ ศูนย์จุดห้าห้า ก็มากกว่า ก็โอเคครับ โมเมนต์ ที่เกิดขึ้นก็มากกว่าโมเมนต์ปลายนะครับ ก็หน้าตัดก็ต้านทานได้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัว requirement of สำหรับการ minimum reinforce หรือเหล็กเสริมขั้นต่ำนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ เอ ซี ไอ ก็จะให้เทียบระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งสี่ นะฮะ กับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด คูณกับ สี่ร้อยสิบสี่ หารด้วย เอฟ เอฟ ยู นะฮะ แล้วก็คูณกับ อี เอส หารด้วย อี เอฟ นะฮะ แล้ว ง่ายๆก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ ถ้าเราคำนวณตัวช่วงนี้นะครับ ได้น้อยกว่า หรือมากกว่า ถ้าน้อยกว่าก็ใช้ตัวนี้ได้เลย เทียบระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก นะฮะ แต่ถ้ามันมากกว่า สามสิบหก เราก็ใช้ สามสิบหก ตัวนี้เราคำนวณแล้วมันออกมาได้ มากกว่า เราก็ใช้แค่ สามสิบหก นะฮะ ก็เอา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก คูณกับ บี เอช นะครับ หาตัว พื้นที่หน้าตัดของเหล็กขั้นต่ำนะฮะ สำหรับเหล็กกันร้าวนะฮะ minimum reinforce ก็ สามสิบหก นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก คูณ หนึ่งพัน คูณ D ก็คือ H นะครับ ตัวนี้เราจะไม่ใช้เป็น D ก็คือความหนาทั้งหมดของ slab เลย ก็คือ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตัว slab ก็ได้ เก้าร้อย นะฮะ ตารางมิลลิเมตรต่อเมตร เราก็เลือกใช้ GFRP diameter สิบสอง มิลนะฮะ at ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เมตร ก็พื้นที่หน้าตัด ใน หนึ่ง เมตรนี่ก็มากกว่าตัวที่เราคำนวณ rho min มานะครับ ก็โอเคนะฮะ ผ่านนะฮะ ทีนี้มาดูเรื่องของ creep rupture นะฮะ เราได้ค่า เอ็น เอฟ นะฮะ เอ็น เอฟ ของเราได้ สองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ย้อนกลับไป เอ็น เอฟ นะครับ ก็คือ อี เอฟ หารด้วย อี ซี นะครับ อี ซี ก็คือ คอนกรีต อี เอฟ ก็คือของ FRP มันก็เท่ากับ ห้าหมื่น นะครับ อี เอฟ เราหารด้วย สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ square root เอ่อ คอนกรีต เราใช้ ยี่สิบแปด นะครับ โอเค ก็จะได้ เอ็น เอฟ ได้เท่ากับตัวนี้นะครับ ก็คือ สองจุดศูนย์หนึ่ง นะ ก็เอา เอ็น เอฟ ตัวนี้ไปแทนค่านะครับ เพื่อหาค่า K นะฮะ ทีนี้ตัวโมเมนต์ไอไอ service moment เมื่อสักครู่นะครับ ตอนที่เราหามาก็คือ สามสิบจุดสี่ กิโลนิวตันเมตรนะครับ เราก็ใช้แค่ค่า service นะครับ มาคำนวณหาตัว creep rupture นะฮะ ก็ ตัว K หาค่า K ก่อนนะฮะ K ก็คือ สูตรนี้นะครับ ก็คำนวณค่า K ออกมาได้ ศูนย์จุดหนึ่งสามสอง นะฮะ ทีนี้ตัว F F S ก็คำนวณหาตัวนี้ได้จาก M S หารด้วย A F นะครับ คูณกับ D แล้วก็ในวงเล็บนะฮะหนึ่งลบ K หารสามนะฮะ ก็แทนค่าเข้าไปครับ สามสิบ กิโลนิวตันทำเป็นนิวตันต่อมิลลิเมตรก็คูณ สิบ ยกกำลังหกเข้าไปนะฮะ สามสิบจุดสี่ แล้วก็หารด้วย A ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ค่า D สองร้อยสิบเก้า แล้วก็คูณกับในวงเล็บนะฮะหนึ่งลบ K K ก็คือที่เราหาได้ ศูนย์จุดหนึ่งสามสอง แล้วก็หารด้วยสามนะฮะวงเล็บปิด ก็ได้ F F S ออกมาเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เมกะปาสคาลนะครับ ทีนี้ตัว creep ผมใช้ ศูนย์จุดสองห้า นะฮะ ใช้ สอง ศูนย์จุดสองศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เราเลือก สองสิบห้า นะครับ คูณกับ F F U ก็ได้ หกร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งร้อยสามสิบ เอ่อ เอ่อ คูณกับ ยี่สิบห้า นะครับ ก็ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็มากกว่ามากกว่าตัว F F S ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ก็ creep rupture ก็ผ่านนะครับ โอเค ต่อไปเช็คตัว punching shear นะครับ punching shear บริเวณ drop นะฮะ เอ่อ อันนี้เป็นตัวเสาเข็ม I นะฮะ ของพื้น flat slab ตัวนี้ สมมุติเราใช้ I จะเป็น I หรือสี่เหลี่ยมก็ตามนะฮะ ก็ตัวนี้เป็น diameter ยี่สิบหก นะครับ ศูนย์จุดสองหก เมตร ค่า I ตัวนี้ ทีนี้เรามาดูค่า punching shear ในสูตรของตาม เอ ซี ไอ สี่สี่ศูนย์ นะฮะสำหรับ punching shear ตัว V F ของ F R P จะไม่ได้เอาไปคิดนะฮะ V F จะเท่ากับ ศูนย์ นะครับ เราจะคิดแค่ตัว strength ของคอนกรีตในกรณีที่ดีไซน์เป็น F R P ถ้าหากเป็นเหล็กนะฮะ เราก็จะเอาแรงเฉือนจากเหล็กเข้าไปพิจารณาด้วยนะฮะ เพราะเหล็กก็จะสามารถรับแรงเฉือนได้มากกว่านะฮะ แต่ F R P รับได้น้อยกว่า เราสามารถเอาไปดีไซน์ด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากคอนกรีตจะรับได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ มันใกล้เคียงกันในในลักษณะนี้นะครับ เราก็จะไม่คิดนะฮะ ให้ V F เป็นศูนย์ เอ ซี ไอ เขาเลยตัว สี่สี่ศูนย์ เขาเลยให้ตัวสูตร punching shear มาให้เราคำนวณตามนี้นะฮะ ค่าฟรีก็ใช้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สำหรับตัว punching นะครับ แล้วก็คูณกับ สี่ หาร ห้า นะครับ คูณกับ square root F C prime ก็คือ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ B ศูนย์ B ศูนย์ คือเส้นรอบลูกตัวหน้าตัดวิกฤตนะฮะของตัวเสาเข็ม หน้าตัดวิกฤตก็คือระยะนี้นะฮะ มันก็คือ D ส่วนสอง ก็ effective depth ส่วนสองนี่เองวัดจากขอบของเสาเข็มออกมาทั้งสองด้านอย่างนี้นะฮะ ก็ D ส่วนสองก็เป็นระยะนี้นะครับ เสาเข็มเรา ยี่สิบหก ใช่ไหมฮะ ศูนย์จุดสองหก ก็บวกกับ D ส่วนสอง D เราก็คือ สองร้อยสิบเก้า นะฮะ หาร สอง ก็จะเหลือประมาณสัก หนึ่งร้อยสอง ประมาณนี้นะครับ มิล ก็บวกกันออกมาก็ได้ประมาณ สี่สิบแปด นะครับ ข้างละ สี่สิบแปด หรือ สี่ร้อยแปดสิบ มิลนะครับ หรือ สี่สิบแปด เซน ก็คิดรอบเลยครับ นี่ก็คือ บี ศูนย์ สีด้านนี้ เส้นรอบรูปนี้นะครับ ของตัว หน้าตัดวิกฤตนะครับ ก็ คิดความยาวรอบรูปตรงนี้ออกมาได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก มิลลิเมตรนะครับ หน่วยเป็นมิลลิเมตร ตัว บี ศูนย์ นะครับ แล้วก็คูณกับค่า K ค่า K ก็ ศูนย์จุดหนึ่งสามสอง แล้วก็ D effective depth ก็คือ สองร้อยสิบเก้า นะครับ แต่ตรงนี้เรา <coughs> อย่าลืมหาร หนึ่งพัน นะครับ เพราะว่าไอตัวเมกะปาสคาลเปลี่ยนเป็นนิวตันต่อมิลลิเมตร ก็หารพันนะครับ เพื่อทำเป็นกิโลนิวตัน เราก็จะได้ วี ซี free วี ซี ออกมาเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลนิวตันนะครับ ทำเป็นกิโล โอเค แล้วก็ วี ยู นะครับ ที่เราได้ตัว จากการวิเคราะห์ของเรามันได้เท่ากับ ไอตัวแรงเฉือนประไลนะครับ ได้เท่ากับ หกสิบห้า เพราะฉะนั้น วี ซี เมื่อสักครู่นะฮะ เราได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หก นะฮะ ก็ วี ยู ต้องน้อยกว่าเงื่อนไขตัวนี้นะฮะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ free วี ซี หารสองนะฮะ ก็คือครึ่งหนึ่ง ของหน้าตัดนะครับ เราใช้แค่ครึ่งเดียวพอ ก็เท่ากับ เเราคำนวณออกมาได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ก็ หารสองนะครับ ก็มากกว่านะครับ ได้มากกว่าตัว หกสิบห้า ก็ถือว่าโอเคนะครับ นะ ตัว Free วี ซี นะครับ ก็ หน้าตัดนี้ก็ไม่ได้เสริมเหล็ก เพื่อรับแรงเฉือนนะครับ ใช้คอนกรีตในการรับแรง นะฮะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ crack width นะครับ ในหัวข้อต่อไปก็คือ เค บี สูตรของ crack width ก่อนแล้วกันนะครับ เอ ซี ไอ ให้ใช้ตามนี้นะครับ ตรวจสอบรอยร้าวที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ ต้อง crack width เอ ซี ไอ ให้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นเราแทนค่าในที่นี้ผม ให้ เค บี สัมประสิทธิ์นี้เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็เหมือนหัวข้อที่เราเคยพูดไป แต่ละหัวข้อก็คือค่า เค บี มันได้จากผลทดสอบตาม เอ ซี ไอ นะครับ สี่สี่ศูนย์สาม อาร์ นะครับ ตัวนี้จะมีเรื่องในหมวดหัวข้อที่ทดสอบหาค่า เค บี นะครับ ก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ระหว่างตัว FRP ที่เป็น rebar กับตัว ของคอนกรีตนะครับที่ฝังอยู่ในคอนกรีต ถ้าเป็นตัว sand coat หมายถึง FRP ที่เราเคลือบด้วยทรายนะครับ ก็คือ sand coating ก็ค่า เค บี เนี่ยครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ผลิตนะครับในการทดสอบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถ้าตัวเป็น normal ก็คือไม่ได้เคลือบทรายนะฮะเป็นตัว normal มันก็จะอยู่ประมาณ หนึ่ง จนถึง หนึ่งจุดสี่ นะฮะหรืออาจจะ หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ ความมันและความหยาบของ texture ของ FRP อีกทีหนึ่งนะครับ เวลาผู้ผลิตแต่ละเจ้านะครับผม ก็จะมีตัวนี้นะครับ ทีนี้ <coughs> ในที่นี้ผมสมมุติเป็น หนึ่ง ก่อนนะฮะ อาจจะไม่ได้เคลือบทรายแต่ก็ใช้ค่าน้อยสุดนะฮะ ผมจะให้ค่าเป็น หนึ่ง ส่วนตัวเบลต้า เบลต้าก็จะได้จาก H นะครับ ลบ เค ดี หารด้วย D ในวงเล็บ หนึ่ง ลบ K นะครับ เราก็แทนค่าเข้าไปได้ค่า K ไอ้ค่าเบลต้าออกมาที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก นะครับ แล้ว ดี ซี ก็คือ H ลบ D ได้ สามสิบเอ็ด นะครับ มิลลิเมตร แล้วก็เรามาแทนค่าพวกนี้เข้ามาในสูตรของตัว crack width ตัวนี้นะครับ ก็ได้ สองจุดสอง หารด้วย อี เอฟ ก็คือ ห้าหมื่น นะครับ โทษที ตัวนี้ ห้าหมื่น ไม่ใช่ ห้าพัน นะครับ ห้าหมื่น แล้วก็คูณกับ หนึ่งจุด หนึ่งหก นะครับ ก็คือค่าเบลต้านะครับ แล้วก็ค่า เค บี เราเท่ากับ หนึ่ง นะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็ คูณกับ เอฟ เอฟ นะครับ เอฟ เอฟ เราได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะฮะ ตอนที่เราหาข้างบนนี้เลยนะฮะ เอฟ เอฟ อยู่ตรงนี้ปึ๊บ โอเค เอฟ เอฟ เอส นะครับ เราเรียก เอฟ เอฟ เอส หรือ เอฟ เอฟ แต่มันจะไปซ้ำกับค่า เอฟ เอฟ ที่เรา เอ่อเป็นตัว กำลังดึง tensile ของเหล็กนะ เราเลยเรียกว่า เอฟ เอฟ เอส ละกัน มันเป็นเอาค่า service มาใช้นะครับของตัวเนี้ย ก็จะได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ยกกำลัง คูณกับรากที่สามนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบนี่คูณกับรากที่สามของ ดี ซี คูณกับ A นะฮะ ก็ ดี ซี ก็คือ สามสิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ สามสิบเอ็ด แล้วก็ A ก็ area ของตัวเหล็กเสริมที่เราเสริมเข้าไปนะฮะ ใน หนึ่ง เมตรนะฮะ area ภายใน หนึ่ง เมตร ก็ได้ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ก็ถอดรากที่ สาม ออกมาคูณกันออกมาได้ ศูนย์จุดสองสอง ก็น้อยกว่า ศูนย์จุดเจ็ด ก็แปลว่าผ่านนะฮะ crack width ถ้ามันเกินเราก็ต้องปรับใหม่นะฮะ อาจจะขยับระยะเพิ่มขนาดเหล็กให้โตขึ้น หรือปรับเปลี่ยนค่า K อะไรเงี้ยนะฮะ เพื่อช่วยอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ก็ต่อไปเลย อันนี้ก็เป็น Flat Slab ที่เราดีไซน์นะครับ ก็ span อยู่ประมาณ สองจุดเจ็ดคูณสองจุดเจ็ด นะฮะ span grid ของเข็มก็คือผมว่าแนวแปลนนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นระยะเสาเข็ม ตรงนี้ สองจุดเจ็ด ตรงนี้ สองจุดเจ็ด นะฮะ ระยะนี้ โอเค ก็รับ load ประมาณ สองจุดห้า ตัน ตอนเราดีไซน์ก็เราจะใส่เข้าไป สิบสอง control อย่างนี้เลยฮะ ถามว่ามันจะเปลืองกว่าไหมในการเช็ค crack width ทั่วไปนะครับ หรือว่าดีไซน์ตัว creep rupture ก็ตามนะครับ ตอนที่เราดีไซน์เนี่ย ตัวนี้มันจะ control เรื่องของตั้งแต่ rho min rho minimum แล้วก็ตัว crack width นะครับ ตัว W เล็กนี่ก็คือ crack width มันจะทำให้ตัวเหล็กอ่ะมันถี่กว่า ถ้าเราออกแบบเป็น steel อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากเป็น steel เราอาจจะคำนวณในช่วงโมเมนต์น้อยอย่างเงี้ยครับ เราก็ใส่ห่างให้มันห่าง มันก็เลยดูจะประหยัดกว่านะครับ แต่วิธีการที่ถ้าเราไม่เช็คล่ะ มันก็ยอมให้มีรอยร้าวได้ ในกรณีที่เรายอมยอมให้มีรอยร้าว แต่รอยร้าวมันจะมากกว่าเหล็ก เพราะว่าถ้ามันกว้างกว่า ศูนย์จุดเจ็ด นะฮะ มากกว่า ศูนย์จุดเจ็ด มิล มันก็จะกว้างมาก แล้วก็เอ่อมันสามารถทำได้โดยที่เราเพิ่ม strength concrete ให้สูงขึ้นนะฮะ เพิ่มกำลังอัดของคอนกรีตให้สูงขึ้น FRP ก็จะเข้าไปช่วยตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้เส้น FRP ให้ใหญ่ขึ้นแต่ว่าห่างขึ้น ก็ต้องไปตรวจสอบอีกทีว่ามันสามารถทำได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ตัว drop นะฮะ เราก็จะเสริมแค่เป็นตัวเหมือนเอ่อกันร้าวนะฮะ ปริมาณเท่ากับกันร้าว ก็คือตัว rho min นะฮะ เมื่อสักครู่ ก็เท่ากับ สิบสอง at หนึ่งสองห้า นะครับ ตัวนี้ นี่นะฮะ เราก็จะเสริมตัว drop เท่านั้น แล้วเราก็ดีไซน์ความหนาให้มันพอเพียงกับ punching shear แค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้ FRP แบบปลอดภัยได้นะครับ ในการคำนวณรอยร้าวนะครับ ก็ในการออกแบบก็จะเหมาะกับพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ที่สัมผัสกับ corrosion หรือว่าอยู่ใกล้กับทะเลพวกนี้นะครับ ก็จะมีความเหมาะสมในการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับ ก็มีอายุการใช้งานมากขึ้น แล้วก็ลดรอยแตกร้าวใน ในระยะยาวได้ ถ้าเราตรวจสอบตัว crack width แล้วก็เสริมตามนี้นะครับ ก็สามารถ control เรื่อง crack width ได้เหมือนกันนะครับสำหรับโครงสร้างที่ต้องการลดการแตกร้าวในระยะยาวนะครับครับผม แล้วก็เพิ่มอายุการใช้งานของอตัวโครงสร้างที่สัมผัสกับ corrosion นะครับ โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ